ฮะ เพลงประจำครอบครัว
พี่
ได้หรือเปล่าไม่ โอเคกูไม่ใช่ครอบครัวกูละ
แล้วเนี่ย
ครอบครัวจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ไปไหน
ซิมขอใช้ความเป็นผู้หญิงตรงนี้
ซิมได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ไปพี่ขวด
ไม่ตาย
เอางี้โหวตที่พี่ขวดแล้วค่ะถ้าสมมติว่า
โหวตพี่ขวดกูเชื่อผู้หญิงแค่นั้นแหละ
ไม่รับผมเข้าครอบครัวพวกนายต้องเจอผลโหวตสลับได้อย่างนี้
อยากลองของนะ
แต่ให้แน่นอน
เฮ้ย
ครอบครัว
สำหรับตัวนี้ความสามารถก็คือจะเห็นรอยเท้านะครับเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าใครเดินไปทางไหนนะครับ สีเหลืองเดินเข้าห้องไฟนะ
เฮ้ยอย่าลืมสิทุกคน
คุยกับลูกเพจใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือ
บอกทุกคนบอกทุกคน เออใช่แจ็คเกิลต้อง
ฮะ ไม่ได้จริงว่ะกูปล่อยให้ ไม้เพื่อนรักกูตายรัวขนาดนี้ไม่ได้จริง
ตายอีกแล้วอ่ะโหลเฮ้ยฆ่ามันเบิร์นไปเปล่า
มึงกูยังถามกติกาเลยกูโดนซักอะไรเงี้ย
กูปล่อยไม่ได้จริง กูต้องเอาออกว่ะ ไปเลย
มันกลัวห้องรีว่ะเฮ้ยมันรีบตัดเลยว่ะ
คนที่มีแอปเปิลบนหัว บอกกันนี่แหละ
สงสารใจร้าวมันบ้างฮัลโหลให้มันเล่นบ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมึงจะสงสาร JAIRAW เนี่ยกูด้วย
ผมไม่ใจร้ายขนาดฆ่า JAIRAW ในตาแรกหรอกนะ
อีตอแหล
แต่ผมว่าตอนนี้ผมสงสัย
ถ้างั้น
นะครับผม JAIRAW ยืนข้างผมครับแล้ว JAIRAW ตายเอง JAIRAW โดน warlock ครับซึ่งตอนต้นเกมที่คนที่แปะ warlock ได้ก็จะมีพี่ไวเจ้าซิม TMP จอห์นสโนลาวเตอร์บอทแลมนั่น
โอ้โห
ทุกคน
โหวตไรเด่นง่ายสุด เอาล่ะผมจะตั้งใจสืบเพื่อ JAIRAW นะครับ
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวกูสืบให้คมๆเลย
แต่เหมือนมีคนหลุดนะ
เฮ้ย เจติงตายแล้วว่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ ใครเป็นคนแก้คอมมูเมื่อกี้ แลมตันไม่ได้ฆ่าใครไม่รู้แก้คอมมู เฮ้ย
ว่าไง
ใครเป็นคนแก้คอมมูเมื่อกี้
คอมมูไม่มี
มีดิ
กิวฆาตกร
ถ้างั้น
เจ้าซิมมาเป็นคนโกรธ
ก็ซิมอีกแล้ว
จะเป็นคนกดได้ยังไง
เจ้าซิมฆ่าพี่เบนซ์ตรงทางลาวาแล้วก็เดินไปแก้ reactor ครับ
ตัวนะคะซิมขอใช้ความเป็นผู้หญิงตรงนี้
ซิมได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ไปพี่ขวด
ไม่ตาย
เอางี้โหวตที่พี่ขวดแล้วค่ะถ้าสมมติว่า
โหวตพี่ขวดกูเชื่อผู้หญิงแค่นั้นแหละ
ยังไงก็มี swapper ให้ช่วยผมแน่นอน
ซิมพี่พูดคำเดียวเลยพี่เป็น swapper พี่สามารถ swap ซิมกับพี่ขวดได้ต้องพูดยังไง
พี่เป็นผู้ชายอ่ะ พี่เป็นผู้ชาย
โอเคกูโหวตให้เลยไม่ swap อ่ะ
พี่บอดขาย
โอ้ย
สู้ใครไม่สู้เนี่ยแหละ
เรียบร้อย
เอ้า
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่
เพื่อนรักใจร้าวนายอยากจะได้สมบัติผู้ดีจากเราหรือเปล่า คนที่อยากจะฆ่าผมมากที่สุดคือใจร้าวเว้ย ไอ้ไม้มานี่ไอ้ไม้มัน
แจ็คเกิลต้อง turn 2ใช่ไหม
ใช่ครับแจ็คเกิล turn 2ครับผม
อ่ะโอเคต่อไป turn 2แล้ว
โอ้โห
ปาโหวตที่บอดเลยหยอกหยอก
ผมขอใช้ความเป็นผู้ชายโหวตเจ้าซิมได้ไหม
อเล็กทำไมนายไม่แบบ skip อ่ะเพื่อน
อ๋อโทษทีเพราะว่าเราแบบซ้อมหนักไปหน่อยช่วงนี้เราเป็นแบบบัวเล็ก
เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยบัวอายุเยอะแล้วโหลรีบ skip เถอะ
What the
ส่งซิกแล้วยังไม่ออกมาอีก
มึงจะทิ้งครอบครัวเหรอไอ้เค
ไอ้
มึงจะทิ้งครอบครัวนะ
ไอ้ไม้ไปกับกูดีกว่าไปอย่าอยู่กับพวกนี้เลย
แค่1 ส่วน 4ไงอ่ะ
ครอบครัวจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ไปไหน
แต่ครอบครัวมันใหญ่นะ
มึงจะอยู่ตรงนี้จริงเหรอ อันตรายแล้ว
ครอบครัวคือพลังพลัง ครอบครัว
ไอ้ตัด กูต้องมอบให้แม่ไงกูจะไปปาดก่อนแล้วค่อยมอบ ไม่เงย
แน่เจ้าซิม
เห็นไหมครอบครัวมือขับรถตายไปคนแล้วเนี่ยเห็นปะ
ศพนี้เจ้าซิมเป็นคนฆ่าตรงหน้าประตูเลย
แต่ว่าซิมเดินมาเห็นพี่จียืนทำศพอยู่นะ
แต่ผมเห็นพี่ไว พูดมากว่ะ โหวตเลย
เอา
กวนตีนเข้ามาแม่งน้อง
เจ๊ ดอมรีบโทษทีดอมรีบโทษ
แต่ผมอยากจะบอกว่าพวกเราอยู่ครอบครัวของผม KK TMP นะครับผมใครเขาได้ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็ TMP
ตัวเล็กใครวะเล็กมีใครวะคนหนึ่ง
ไม่มีครับครอบครัวเราชายล้วนครับ
ผู้ชายไม่รับผู้หญิงเข้าแก๊ง
ใช่ครับผู้หญิงนี่ต้องเอาออกครับ
ไม่เจ้าซิมน่าสงสัยนะแต่ว่าไว้ให้เล่นก่อน
ไม่แต่ซิมน่าสงสาร
ไม่ครับสิทธิ์ของผู้หญิงมันหมดไปแล้วครับนี่มันเป็นยุคของครอบครัวครับ
พี่จอนน่ะตะกี้ให้แน่นอน
เฮ้ย
ครอบครัว
เมื่อกี้ในหัวกูคิดเว้ยใจร้าวมันเรียกไอ้เคว่าดอมใช่ไหมแต่ว่าใจร้าวมันก็เป็นพอวอลเกอร์เนี่ยมันตายไม่ใช่เหรอ
เจ้าซิมเนี่ยต้องโดนแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเอาคืนใจร้าวให้ นี่ไง เมื่อกี้ติงเดินมาเห็นพอดี เฉย
Hello there.
เห็นไหมวะ เมื่อกี้กล้องติดด้วยนะ
สั้นๆและง่ายๆเจอที่ไหนพูดดีๆนะ
เจอตรงไอ้นี่เลยไอ้ตรงที่ดูที่ประจรเลยพี่ผมคิดว่านะอันนี้คือข้อมูลข้างนอกนะใครโดนพี่จอนดมแล้วบ้างครับผม
ดมเหรอ
ดมอะไรวะ
พี่จอนเป็นอัศนีหรือเปล่าโหลวิ่งตามขนาดนี้พี่ไฟดับ
กูโดนประตูปิดพร้อมกับมึงอ่ะแล้วกูเดินไปพร้อมมึงอ่ะฮัลโหล
ไอ้ควาย
ไอ้สามคนที่มันอยู่ในนั้นน่ะก็มีไอ้ชมพูแล้วก็ไอ้ชมพูสองเนี่ยที่ตายไปหนึ่งเนี่ย
ไอ้ชมพูสอง
ไอ้ขาวหนึ่งไอ้สามคนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแล้วมันตายไปหนึ่งคือว่าไงอ่ะ
ผมบอกเลยผมบอกความสามารถผมอ่ะเป็น swapper ครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมอยู่กับพวกเขาแต่เขาไม่ยอมรับผมเข้ามาเป็นครอบครัวไม่รับผมเข้าครอบครัวพวกนายต้องเจอผลโหวตสลับได้อย่างนี้
อยากลองของอ่ะ
กูจะคลิปก่อนละไอ้เหี้ย
ขอลองหน่อยอยากรู้ของจริงเปล่า
ลองบ้าอะไรไม่ต้องหรอก
ไม่แล้วทำไมสลับพี่จอน
เออทำไมสลับอะไรได้ไงตอนนั้น ไม่ตัวเองอาจจะโดนโหวตเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
ลืมโทษ
จีจะติงแล้วกันทีอ่ะเป้าหมายถูก lock on แล้ว target lock on 3 2 1
แกจะตายไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ cooldown ได้แล้วเหรอ
กูดาวตำรวจกูดาวตำรวจ
ถ้าคือ cooldown ตำรวจจริงใช่หรือเปล่าจีสติงทำไม report เร็วจัง
แต่มันเร็วว่ะแต่มันเร็วมากเลยอ่ะเคตรงนี้เราต้องจับมือกันนะ
จับมืออะไรพี่ผมมาเห็นพี่อ่ะเข้ามาปุ๊บผมก็เห็นพี่ report เลยแต่พี่
ต้อง report นะมาเจอศพ
ไม่ใช่ถ้าพี่ report เลยอ่ะแปลว่าพี่ต้องเห็นคนฆ่าเลยเพราะว่าทางซ้ายมือเนี่ยมันต้องมีอีกคนหนึ่งที่เดินออกไปเพราะว่ามันเร็วมากแทบจะทันทีที่ฆ่าได้เขาก็ปาดเลยเว้ยแล้วพี่ไวอ่ะ report เร็วมากแปลว่าพี่ไวต้องเห็นฆาตกรอ่ะวิ่งออกไปจากทาง
มีคนอยู่ตรงนี้เหรอ
ทางซ้ายมือ
ขอพูดเคเบาๆว่าเคเนี่ยไม่ได้ฆ่าศพนี้
ไม่ได้ทำอยู่นะ
และที่เดินไปทางซ้ายก็จะน่าจะมีสีแดง
คนที่เดินไปทางซ้ายเป็นฆาตกรนะครับ
ไม่เขาเดินไปก่อนหน้าแล้ว โตเล็กเป็นโตเล็กเป็น
จะบ้าเหรอพี่เคครอบครัวเราเราต้องจัดการพี่จีแล้วล่ะ
ไหนมึงร้องเพลงให้กูฟังท่อนหนึ่งดิโอเคเอางี้ถ้าพี่วายอยากเข้าครอบครัวผมพี่วายลองร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งนะท่อนฮุก
ใช่พี่วาย
เพลงประจำครอบครัวของเราร้องยังไงพี่ เพลงประจำครอบครัว
พี่
ได้หรือเปล่าไม่ โอเคกูไม่ใช่ครอบครัวกูละ
แล้วเนี่ย
โหทำไมวะเนี่ย
กูเอาออก
ไม่มีครอบครัวอะไรเลย
If you were you ร้องไงวะ To see you again. What the fuck? เชี่ยเด็กนี่ไว้ใจได้ปะวะ เด็กมันเดินตามน่ากลัวจังนะเนี่ยคิดมันเดินตามน่ากลัวจัดเลยอะผมปาดไม่ได้อะมันอยู่ใกล้เกินไปเดี๋ยวเราประตูนี้เปิดอีกรอบหนึ่ง โอเคซ้ายบน ตรงนี้อยู่สองทางขวาอยู่กันสองคนถ้ามีศพก็แปลว่าฆาตกรนั่นแหละอยู่ในนั้นกูจะสืบทำไมกูก็เป็นฆาตกรฮัลโหล นี่ไงใช่จริงด้วยศพอยู่ไหน ฮันแน่
บอกเลย กดปุ่มก็มีคนตาย
แล้วผมมาจับ ผมจับฆาตกรได้นะครับทุกคนครับฟังผมก่อนนะผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะตอนนี้นะครับ คือผมจะบอกว่าผมจับฆาตกรได้แล้ว ฆาตกรนะก็แบบว่าลงท่อไม่ทันนะครับ ต่อหน้าผมเลย ฆาตกรครับผมสีแดงด้วยนะครับน้องเราเตอร์ครับน้องเราเตอร์น้องโดดท่อไม่ทันเหรอน้อง
ไม่แต่
โดดท่อไม่ได้
น้องสัญญาณไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้เนี่ยค่ายไหนวะ
คือสรุปคือน้องเราเตอร์ใช่ไหม
น้องเราเตอร์ผมยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะผมเราอะ
หนูเป็นแอเรียล
โอ้โหสภาพอย่างนี้ เดดล็อกมาเลยเฮียภาพที่กูเห็น ไหนถ้าเป็นแอเรียลจริงไหนร้องเพลงให้ฟังหนึ่งซิงเกิลดิถ้าถูกใจเดี๋ยวจะให้ขาอ่ะ เงียบเงียบเงียบหนึ่งตุ่มนะ
ร้องได้แล้วเพื่อน
เงียบเงียบหนึ่งตุ่มนะกูไปละกูโหวตละ
พี่หนูจริง
ไม่ ในน้ำเสียงมีการยิ้มกุ้มกลิ่ม
แต่พี่ขวดโดดท่อนะพูดแค่นี้แหละ
ไปแอเรียลตัวปลอม
อะไร
นี่กูจะสืบทำไมเนี่ยเป็นฆาตกรกูต้องปาด
เรายังครอบครัวเสมอเคเค
เออ กูเอาใครออกไปวะ ฮาโฟ
เรียบร้อยเรียบครอบครัว
ไอ้เฮียนี่แม่ง
ครอบครัวไม่ละมึง
ไอ้เฮียเล็กไอ้สัส ไอ้เล็กมึงออกจากครอบครัวกูไปเลย
เฮียกูว่าแล้ว